กลับไปที่ป่าโมเรล นะว่าแต่ต้องทำยังไงกับเจ้านี่ดีล่ะ ทำกับใครอ่ะไอ้นั่นสินะ
Hey!
เฮ้ยออกมาสิฟูเนียนะตามหาฟูเนียอยู่นะครับผม เรียกเฉยๆก็คงไม่ออกมาสินะ
Hey!
ไอ้ Mao4K เจ้าจะลองดูสักหน่อยไหมล่ะ เอาละให้เราไปเรียกฟูเนียออกมา เราก็ต้องก็ได้ไปเรียกฟูเนียครับ นี่รูปคำๆนะรูปปั้นฟูเนียครับผม คือเรียกฟูเนียออกมา เอ้ยทำไมมันมีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะเนี่ย ใครบางคนขโมยอัญมณีของข้าไป ไอ้เจ้านี่รูปปั้นพูดได้สมบัติของข้า อัญมณีสีเขียวส่องแสงของข้า เฮ้ยมันคือคำใบ้อะไรหรือเปล่าล่ะ อัญมณีสีเขียวมันทำไมเหรอ เงียบไม่ตอบ
Hey, you there!
เฮ้ยข้าถามอยู่นะทำไมเงียบไปล่ะเฮ้ย
<laughs>
ครู เธอก็ฟังคำที่รูปปั้นฟูเนียพูดออกเหรอ ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าฟังออกหรือได้ยังไงนะ เฮ้ยว่าแต่อัญมณีสีเขียวส่องแสงงั้นเหรอ
No.
เฮ้ยเขาบอกว่าใครบางคนขโมยไป พวกปีศาจที่อยู่รอบๆนี้หรือเปล่าน่าจะรู้อะไรบ้างใช่ไหมล่ะ งั้นต้องลองไปถามพวกปีศาจดูแล้วล่ะ ด้วยวิธีการสนทนาในแบบของพวกเรา ด้วยการ ยิง สนทนาในแบบพวกเรา ก็คือตี ให้นอน ตีให้นอน วิธีสนทนาในแบบพวกเราคือตีให้นอน ไปสนทนากันใหม่
Okay.
ดีละแบบนี้ก็คงเอาฟูเนียออกมาได้ใช่ไหม ฉันขอลองดูหน่อยนะ ด้วยอัญมณีสีเขียวส่องแสงเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บ มาเลย
Come out, wherever you are.
อีฟูเนียสุดน่ารักออกมาซะ เอ้ย บ้าตัวน่ารักเฮ้ยออกมาแล้วเปล่า ออกมาหรือเปล่า อะไรอ่ะ
Oh.
โอ้ ว้าว
Oh.
เอ๊ะนี่ฟูเนียเหรอ เอาละโหอลังการงานสร้างลมอะไรเนี่ย อ้าวตัวเขียวอือเลย ฟูนะฟูนะฟูนะ ไอ้ฟูเนียล่ะ น่ารักใช่ไหมออกมาเต้น ออกมาเต้นอะไรเนี่ยฟูนาฟูนาฟูนาฟูฟูฟูนา ออกมาเต้นร้องรำทำเพลงน่ารักน่ารักเกินไปแล้วเจ้าเนี่ยกำลังเต้นอยู่ใช่ไหมน่ะแต่ว่าพูดว่าอะไรน่ะ เฮ้ยเขาบอกว่าดีใจ ที่ไม่ได้มีแขกมาตั้งนานแล้วน่ะ เฮ้ยฟูเนียธาตุไม้ พวกเราน่ะต้องการหัวใจของพวกเจ้านะ ฟูนะฟูนะฟูนะ เฮ้ยเขาบอกว่าหิว ก็ถูกขังอยู่ในรูปสลักหินมานานน่ะ แล้วก็ขอให้เอาผลไม้อร่อยๆมาให้น่ารำคาญจริงเลย
Okie dokie.
เฮ้ยฟูเนีย ฉันจะหาผลไม้อร่อยๆมาให้นะรอก่อนนะ เอาละเราต้องเฮ้ยผลไม้อร่อยๆงั้นเหรอ ทางนี้ทางนี้เราไปทางนี้กันดีกว่า ว้าวจมูกเธอดีจังเลย ไปเก็บผลไม้ครับ น่าจะต้นนี้น่าจะอร่อย นะครูบอกนะครูเป็นคนพามานะผม ไอ้เท่านี้คงพอแล้วใช่ไหมเอาละนะตอนนี้ก็กลับไปหาฟูเนียกันเตอะ เราต้องกลับไปหาฟูเนียได้ผลไม้ที่ฟูเนียอยากกินมาแล้ว ฟูเนียต้องชอบแน่นอนนะมั่นใจอย่างรุนแรง ฟูนะฟูฟูฟูนะ
Choo choo choo.
เอานี่พวกเรารวบรวมผลไม้มาให้ขนาดนี้เลยนะ ฟูฟูนะ อร่อยไหม ถ้าอร่อยก็รีบส่งหัวใจของฟูเนียมาเร็วเข้า ฟูนะฟูนะ นะได้แล้วครับผมนะเอาของกินให้ฟูเนียที่หิวโหยกินนะ ไปต่อกันเลยดีกว่า บาย นะนี่คือหัวใจของฟูเนียเหรอ ดีละ นะตอนนี้ก็กลับไปหาแฟรี่อาวุโสได้แล้วใช่ไหม ฟูฟูนะฟูฟูนะ ฮะว่าไงนะ ต้องได้รับหัวใจของฟูเนียอีก2ดวงเหรอ ฟูนะฟูนะนะ โอ้ยบอกให้หาฟูเนียธาตุแสงกับธาตุไฟเหรอ ไม่เห็นจะเคยได้ยินเรื่องนั้นมาก่อนเลยอ่ะ ฟูนะฟูฟูฟูนะ เฮ้ยกดอะไรแล้วนั่นน่ะ เข้าใจแล้วลองไปหาฟูเนียตัวอื่นกันเถอะ เอาละครับต้องไปหาฟูเนียธาตุแสงกับธาตุไฟครับ นะไป ตามหาฟูเนียธาตุแสงกับธาตุไฟกันดีกว่า เราจะหาเจอไหมเนี่ย ฟูเนียธาตุแสงกับธาตุไฟ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นรูปสลักของหินฟูเนียอันที่2ใช่ไหม ฟูเนียนี่ ฟูเนียเนี่ยก็จะโผล่มาถ้าช่วยรับฟังบางอย่างเหมือนกันใช่ไหม โหอี้ถาม เอาละ งั้นไหนลองฟัง เรื่องราวสักหน่อยสิ ต้องการผงส่องแสงต้องแวววาว เฮ้ย จะพูดบ้าบออะไรน่ะ อธิบายมาให้ละเอียดหน่อยดิ เงียบไปไง เงียบ ไอ้ลักษณะเด่นของฟูเนียคือไม่เป็นมิตรเหมือนกันหมดเลยเรื่องไงนะ ผงส่องแสงงั้นเหรอ ถ้าทั้งหมดนี่คือความตั้งใจของแฟรี่อาวุโสแล้วก็ ผงส่องแสงอะไรนั่นเนี่ยก็น่าจะหาเจอได้แถวๆนี้แหละ
Let's go!
ลองสำรวจดูรอบๆกันเถอะ ไปสำรวจดูรอบๆครับผม เราต้องหาผงส่องแสงเนาะ นี่ดูนี่สิมีดอกไม้ที่มีแสงด้วยล่ะ
Oh.
ถ้าเป็นผงดอกไม้นี่แล้วก็ฟูเนียก็คงพอใจใช่ไหมล่ะ เฮ้ย แต่แค่นี้ข้าว่ายังไม่พอหรอก หาเพิ่มอีกครึ่งดอกสองดอกกันแล้วกัน โอเค เก็บผงส่องแสงครับ ไหนอะพอเก็บปุ๊บไม่ส่องแสงอะ ใช่ไหมพอเก็บปุ๊บมันจะไม่ส่องแสง ดอกไม้ส่องแสง เก็บดอกไม้ส่องแสงไปเด้อ
Okay.
ไป ดีละ เท่านี้รูปปั้นสลักฟูเนียก็น่าจะพอใจแล้ว เก็บมาให้ตั้งเยอะ รีบเอาดอกไม้นี่กลับไปกันเถอะ ไปครับ รีบวิ่งกลับไปให้ฟูเนียธาตุแสงที่อยากได้ดอกไม้ผงส่องแสงอ่ะ กลับไปกันเลย มา เอาไปเลยฟูเนีย เย้สำเร็จแล้ว เอ๊ะ ว่าแต่เด็กคนนี้ดูไม่มีพลังยังไงก็ไม่รู้นะ ฟูนะ ฮะถูกขังอยู่ในรูปสลักหินมานานเลยไม่มีพลังงั้นเหรอ เจ้าเองก็ต้องการของกินเหมือนกันงั้นเหรอ ฟูนะฟูนะ อ้าว ถ้าเป็นเพลงของ แมนดริฟ น่าจะอารมณ์ดีขึ้นงั้นเหรอ ฟังเพลงงั้นเหรอ เรื่องมากกันจริงๆเลย ทั้งตัวนี้ทั้งตัวโน้นน่ะ ไอ้แมนดริฟงั้นเหรอ เด็กๆที่ท่าเริงที่เคยเห็นในป่าใบไม้ร่วงนั่นเหรอ เฮ้ย ไม่รู้ว่าในที่แบบนี้จะมีพวกแมนดริฟหรือเปล่านะ ลองตรวจดูให้ทั่วกันเถอะ ไปหาแมนดริฟ เจอแมนดริฟแล้ว ต้นไม้ที่อยู่ใต้นะ อะไรกันน่ะ อยู่ใกล้แบบคาดไม่ถึงเลยเนี่ย
Let's go!
รีบเอาเจ้านี่ไปให้ฟูเนียกันเถอะ ก็คือขุดแมนดริฟครับ อุ้มแมนดริฟไหนดูขอดูแมนดริฟหน่อยดิ โอ้มีกีตาร์ว่ะ เฮ้ยเป็นคุณลุงอ่ะต้นไม้ลุงอ่ะ นี่ เป็นต้นไม้ลุงอ่ะแล้วแมนดรีฟก็แบบว่าดีใจใหญ่เลยอ่ะ แบบว่าเล่นกับต้นไม้ลุงอ่ะ ดูดิ นี่ต้นไม้ลุงมีหนวดด้วย ต้นไม้ลุงนี่ไงเอามาโยนไว้แถวๆนี้ให้ฝังตัวอยู่ใกล้ๆ เล่นต้นไม้ลุงมีหนวดด้วย นี่ดูดิเห็นนะ มีหนวดด้วย นี่เนี่ยให้ฝังตัวอยู่รอบๆนี้ ฟูนานะฟูนานะ เฮ้ยเจ้านี่อารมณ์ดีขึ้นแล้วล่ะ ฟูนะฟูนะ ไอ้เขาบอกว่าจะให้หัวใจของฟูเนียส่องแสงล่ะ ไอ้เจโย แบบนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งดวงแล้วสิ ได้มาอีกหนึ่งดวงครับผม นะเติมพลังให้แก่ฟูเนียที่ไหลเรี่ยวแรง โอเคเราต้องหาเหลือ ฟูเนียธาตุไฟ นะเป็นหัวใจของฟูเนียเพื่อกล้าหาญน่ะ ฟูนานาฟูนานานา ไอ้เขาบอกว่าให้ทำการทดสอบของแฟรี่อาวุโสที่เหลือเป็นอย่างสุดท้ายให้ดีนะ ถ้าอยากช่วยก็บอกที่อยู่ของฟูเนียตัวสุดท้ายมาทีสิ เงียบครับผมเต้นอย่างเดียวเลย เต้นให้เราดู เออ ช่างเถอะ ลองหารูปสลักหินฟูเนียตัวถัดไปกันดีกว่า ไปหารูปสลักหินฟูเนียแห่งไฟ อยู่ตรงไหนนะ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  นั่นสิ นั่นดูเหมือนจะเป็นรูปสลักหินฟูเนียอันสุดท้ายนะ แต่มีปีศาจอยู่รอบๆเยอะจัง ถ้าจะคุยกับฟูเนียคงต้องจัดการพวก monster ก่อนนะ ข้าก็ว่างั้นน่ะ โอ้ยตอนนี้นี่ครูรับรู้ความรู้สึกของโคอี้แล้วสินะ ยายบื้อ ไม่ใช่ความหมายแบบนั้นซะหน่อย มากำจัดทิ้งให้สิ้นซาก ด้วยระบำคาถาไหว ใบไม้พิฆาต เปลวเพลิงอัคคี เรียบร้อย กำจัดทิ้งทุกสิ่งเหล่า มีแสงออกมาจากรูปปั้นฟูเนียด้วยล่ะ มาเลยดูเลยฟูเนียอยู่ไหม ฟูเนียอยู่ไหม ฟูนานันนา อ้าวออกมาได้เลยเว้ย ฟูนาฟูนานันนา อะ คาคู ดูเหมือนเด็กคนนี้จะพูดเยอะนะเขาบอกว่ายังไงเหรอ เขาบอกว่าขอบคุณที่ช่วยลงโทษพวกปีศาจที่รังแกเขาน่ะเขารู้สึกขอบคุณมากๆเลยล่ะ เอ๊ะถูกรังแกอยู่นี่เองโธ่โหน่าสงสารจัง ฟูนะฟูนั้นนะ ไอ้เขาบอกว่าแถวเนี้ยมีพวกปีศาจเยอะมาก เลยกลัวที่จะไปที่ไหนที่ไหนอ่ะ ไอ้งั้นดีละพวกเรามาแสดงพลังเพื่อฟูเนียที่น่ารักกันเถอะ
Let's go!
เฮ้ยนี่มันง่ายเลยนี่ Mao4K ถึงตาเจ้าออกโรงแล้วอ่ะ โอเคกำจัดปีศาจเป็นงานของเรานะครับผมงานถนัดของเราเลย เพราะฉะนั้นเราจะกำจัดปีศาจออกไปให้สิ้นซากงักงักโอ้ยจัดปีศาจออกไปให้สิ้นซากงักงัก โอเค เราต้องกำจัดเท่าไหร่30ตัว กำจัดเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าเห็ดชรา นะ สาวงามรูปใบไม้สาวงามต้นไม้สาวงามก็ต้องโดนกำจัดทั้งหมด ที่จะมางามเกินข้าไม่ได้ไม่ใช่แล้ว เจ้าบังอาจแกล้งฟูเนียกันเหรอ ข้าจะกำจัดเจ้าไปจากป่าแห่งนี้ เอาละเรียบร้อย เอาละ นี่ตอนนี้ก็คงไม่มีพวกปีศาจจะรังแกเจ้าแล้วล่ะ พวกเรากำจัดให้หมดแล้ว ฟูนานาฟูนานา เอ้ยไม่ต้องขอบคุณขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ฟูนานา ขอบคุณใหญ่เลยฟูนานา ขอบคุณเข้าไป นะครับผมเคลียร์ quest ฟูเนียหมดแล้วงั้นต่อไปเราก็ต้องไปหา fairy อาวุโสกันแล้ว โอ้ แบบนี้ก็รวบรวมหัวใจของฟูเนียครบแล้วล่ะ นั่นสิ ครบแล้วเนี่ย
Let's go!
รีบกลับไปหา fairy อาวุโสกันเถอะ ใช่ครับเราต้องไปหา fairy อาวุโส อาวุโสโอเค เอ้ยไม่ใช่ผู้อาวุโสไม่ได้ให้เช่ายืมรถ พวกฟูเนียเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะ จนอยากจะแอบเอาพากลับบ้านสักตัวนึงเลยล่ะ เฮ้ยช่วงที่พวกเราไม่เห็นเนี่ยเจ้าคงไม่ได้ก่อเรื่องอะไรใช่ไหม เอ๊ะรู้ได้ยังไงน่ะ คุยกันใหญ่เลยเฮ้ย นี่มันคือการลักพาตัวมันเป็นการกระทำความผิด แหวก พวกเผ่าดนๆนี่ เจอตัวแล้ว เจ้าพวกที่โจมตีพวกเราอยู่ที่นี่ทุกคน รุมมัน เฮ้ยจะมารุมอะไรฉัน นี่ทำไมพวกนี้ล่ะถ้าเจ้าจะยอมปล่อยให้บ้านตัวเองพังไหมล่ะปล่อยไปเฉยๆไม่ได้อยู่แล้วฉันจะเอาคืนพันสิบเท่าเลยวิพวกเราใจร้ายไปไหมนะ เฮ้ยไม่สักหน่อยอ่ะก็พวกคุณหมูที่ลักพาตัวพวกนั้นไปนี่นา คุณหมูลักพาตัวไปอ่ะ เจ้าพวกเผ่าดนๆนี่วุ่นวายกับการจับตัวพวกเรากันใหญ่เลย ใช่ วุ่นวายมากๆเลยครับผม พวกเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังแล้วล่ะ เราต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังแล้วเราอาจจะถูกจู่โจมที่ไหนก็ได้ แต่เราต้องไปหาแฟรี่อุโสก่อน ท่านแฟรี่อุโสเป็นคนแบบไหนเหรอ จะน่ารักมากสมกับเป็นหัวโจกของเราแฟรี่ไหมนะเฮ้ยว่าไงนะ หัวโจกอะไรกัน ไว้ว่าแฟรี่อุโสได้ยังไง บางทีข้าก็ไม่เข้าใจที่เจ้าพูดนะ หัวโจกน่ะเหรอ ก็หมายถึงหัวหน้าไงล่ะ เฮ้ยแปลกๆนะเจ้าเนี่ย บางทีก็ดูเหมือนจะคุยกันรู้เรื่อง แต่บางเรื่องก็ไม่รู้เรื่อง อะไรทำให้เกิดความแตกต่างแบบนี้กันนะ โอ้โหเคร่งเครียดอะไรขนาดนั้นน่ะ เธอต่างหากอะไรที่แปลกมัวแต่ใจเย็นอยู่ได้
We brought all the hearts.
แฟรี่อุโส พวกเรารวบรวมหัวใจของฟูเรียมาครบแล้ว
So come out already!
เรียกมาเร็ว
You're the annoying ones from earlier.
เอ้ยเจ้าพวกน่ารำคาญเมื่อกี้นะ
Really got them all.
เราแฟรี่อุโสภาคไงวะเนี่ย
Impressive.
รวบรวมหัวใจของฟูเนียมาครบแล้วจริงเหรอ รวบรวมหัวใจของฟูเนียมาครบแล้วจริงเหรอ ลืมเสียงภาคแวรี่อุโส เราภาคยังไงไปวะ เอาละครับผมเรามาถึงที่พำนักของแฟรี่อุโสแล้ว นะแต่เราก็ ยังไงดี นะ ผ่านบทพิสูจน์ตัวตน นะกับแฟรี่อาวุโสนะครับผม
The Great
แฟรี่อาวุโส
Fairy? Looks like a regular old fairy.
เหมือนเป็นแค่แฟรี่แก่เฉยๆนี่เอง
Oh, what a
แฟรี่มีหนวดงั้นเหรอน่ารักมากๆที่
He's even got a lantern dangling off his nose.
จมูกมีตะเกียงห้อยตองแต่งอยู่ด้วยล่ะ
Quiet, quiet.
โอ้โห
Scram if you're just going to chat.
ถ้าจะมาทำให้ข้ารำคาญรีบกลับไปซะ
Look, pal, we're not here because we're bored.
นี่แฟ รี่อาวุโส พวกเราก็ไม่ได้จะว่างมาเจอกับเจ้านักหรอกนะโลกนี้กำลังตกอยู่ในวิกฤตนะ
Learn some manners.
เรียกท่านแฟรี่อาวุโสสิเจ้าพวกไม่มีมารยาท
But what is this world
แต่ว่าวิกฤต โลกเจ้าว่านะคืออะไรนะลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
danger talk?
อ้าวเรามาเล่าให้แฟรี่อาวุโสฟังครับ เล่าแบบเป็นคุ้งเป็นแคว นะแฟรี่อาวุโสก็ฟังแบบเฮ้ย
Well,
จริงแล้วเนี่ย
even the laziest fairy in the world wouldn't sit idle and do nothing after hearing that.
อ่ะ ว่ายังไงล่ะ ถึงจะเป็นแฟรี่อาวุโสที่ขี้เกียจ ที่สุดในโลกนะแต่ถ้าได้ฟังเรื่องราวขนาดนี้แล้วก็ คงจะอยู่เฉยๆไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แฟรี่อาวุโสก็ไม่ตอบครับ
Right then, I will tell you
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
where is.
ข้าก็จะบอกที่อยู่อาศัยของมังกรผู้พิทักษ์ให้ก็แล้วกันนะแต่ว่ามีเงื่อนไข
Go and fix the Serene Forest
จงไป ที่ป่าเซเดเน่
and I'll tell you where Aquarius is.
ให้เจ้า แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นที่นั่นได้นะข้าจะบอกว่าอควาริสอยู่ที่ไหนดีปะล่ะ
Serene Forest.
ในป่าเซเลเน่งั้นเห รอ
That's the boar tribe mentioned.
ที่พวกเผ่าดนๆพูดถึงเหรอ
Talking about the missing kids, right?
หมายถึง ปัญหาที่เด็กๆหายตัวไปใช่ไหม
Don't you Worry about that.
ถ้าเรื่องนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วง
We already gave our word to the Elder Fairy.
ยังไงเรื่องนี้พวก เราก็สัญญา กับยายหัวหน้าหมู่บ้านไว้แล้ว
It's not the only problem we have.
เฮ้ย ไม่ใช่แค่นั้นนะ
You'll see what the real problem
ถ้าเจ้าไปที่ ป่าเซเน่แล้วก็ เจ้าโกโต้ได้รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร
once you get there.
Huh?
เอ๊ะปัญหาที่แท้จริง
Real problem?
And you follow me.
แล้วก็เจ้าน่ะเจ้าจงตามข้ามาซะ
What?
เอ๊ะ Mao4K เหรอทำไมล่ะ
You don't need to know.
ไอ้เรื่องนั้นน่ะไม่ จำเป็นต้องรู้หรอกนะ
Stay here.
เจ้าพวกเจ้ารออยู่ที่นี่แหละ อ้าวเราตามไปคนเดียวครับ มีสองวิญญาณในร่างเดียวงั้นเหรอ ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะ
This doesn't bode well at all.
เหมือน จะเป็นผลข้างเคียงของเวทมนต์เกต เวทมนต์ประตูมิติ มีผลข้างเคียง
That's strange.
แปลกจังแปลกจังหายากจริงๆอ่ะ
Unusual. Oh, I think it's better to ask yourself.
ยังไงเจ้าลองไปถามด้วยตัวเองจะดีกว่า อะไรอ่ะ ไล่มนต์อย่างนี้
Huh?
อะไรอ่ะ
Oh, no.
อ้าวค่อยๆออกมานะ เอาวิญญาณออกมาแล้วครับผม
You're awake.
อะไรวะเนี่ย ในที่สุดก็ตื่นแล้วสินะ เอ้ยที่นี่ที่ไหนน่ะ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนน่ะฉันจำได้ว่าอะ นี่ไม่ใช่เวลาจะมาทำแบบนี้นะอาณาจักรนิรนาม
At ease. Your royal estate is long gone.
เอาใจเย็นๆก่อนอาณาจักรนิรนามน่ะล่มสลายไปแล้วล่ะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ไม่จริงเกิดเรื่องแบบนี้ก็ได้ยังไงทำไมความทรงจำของฉัน
You've been in a deep enough sleep to not remember a thing.
เจ้า หลับสนิทน่ะจนถึงขั้นไม่มีแม้แต่ความทรงจำในช่วงที่ผ่านมาหลงเหลืออยู่เลยสินะ
Listen, you can stay awake
ฟังให้ดีนะ
only for a brief.
ตอนนี้เวลาที่เจ้าสามารถตื่นขึ้นมาได้แบบนี้น่ะเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น
Somehow a second soul from another world has taken over your body.
จิตวิญญาณที่ ข้ามมาจาก โลกอื่นได้มายึดครองร่างของเจ้าเนื่องจากปัญหาบางอย่าง เฮ้ยไม่จริงอ่ะ แล้วจะเอาร่างของฉันกลับคืนมายังไงตอนนี้ควรทำยังไง เอาเลยครับผม นี่จะบอกว่าเราเป็นผู้เล่น Soul Diver เนี่ยไม่ได้ทำการสร้างร่างใหม่ขึ้นมาในเกมครับผมแต่การเป็นการเดินทางเอาจิตวิญญาณมาสวมทับ กับจิตวิญญาณดวงอื่น ในโลกใหม่อย่างนั้นเหรอ
Even I don't have an answer to that question.
คำถาม นั้นนะข้าก็ไม่สามารถตอบได้หรอกนะ
But at least now that I've awakened you,
แต่ ถึงอย่างนั้นก่อนอื่น ข้าก็ปลุกเจ้าขึ้นมาแล้ว
should be able to interfere
คงจะสามารถ
with the other soul in your body.
แทรกแซงจิตวิญญาณที่ยึดครองร่างของเจ้ากับร่างนั้นได้ทีละนิด ฉันต้องร่วมมือกับครูช่วยเหลืออาณาจักรนิรนามกับราชินี
You won't have to.
ถ้าเป็นปัญหานั้นล่ะก็ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้
The rude one called Clue
เพราะเจ้าพวกไม่มีมารยาทที่ชื่อครูกับจิตวิญญาณที่
who are working together under the same goal.
ยึดของร่างของเจ้า กำลังเคลื่อนไหวโดยมีจุดประสงค์เดียวกันอยู่แล้ว ฉัน
They fell back asleep.
หลับไปอีกซะแล้ว หลับเฉยคุยกันอยู่
Ah, you're awake.
ดูท่าทางตอนนี้จะได้สติแล้วนะ
My business with you is over.
ตอนนี้ข้าไม่มีธุระอะไรกับพวกเจ้าแล้ว กลับไปหาเพื่อนๆของเจ้าเถอะ อ๋อ ก็คือ เราเป็นพวกโซไดเวอร์ที่มาแย่งชิงจิตวิญญาณร่างชาวบ้านเขาอยู่ ซะงั้น แล้วโคอี้ก็เหมือนกันเหรอ
What happened?
โอ้ยอะไรกันน่ะ
Kept us waiting.
อุตส่าห์รอตั้งนานนะเนี่ย
What have you two been doing?
อะไรกันอะไรกัน ทั้งสองคนทำอะไรกันมาเหรอ เฮ้ยเจ้าพวกหน้าหนวกหูนี่
Quiet, you two. Scram if you've got nothing else.
ถ้าไม่มี ธุระอะไรแล้วก็รีบกลับไปซะ
Return to the fairy village.
ถ้า กลับไปหมู่บ้านแฟรี่พวกเจ้าจะได้รับการนำทางไปยังป่าเซเลเน่
Guide you to the rainforest.
อันนี้คือเราจะไปกลับหมู่บ้านแฟรี่นะ ท่านแฟรี่อุโสน่ะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ลึกลับอย่างนั้นแหละ ก็แค่คนแก่ที่ใส่เสียคนนึงนะอ้าว ก็จะเหมือนเรื่องของหัวหน้าหมู่บ้านแฟรี่ไง ที่อาจจะเป็นวีรบุรุษที่ช่วยกอบกู้โลกหรือเปล่า เอ้ย ไร้สาระแค่ตาแก่ขี้เกียจเท่านั้นแหละ ฉายาวีรบุรุษน่ะเหมาะกับท่านครูผู้นี้
Huh?
โอ้ยครูอยากเป็นวีรบุรุษงั้นเหรอ
Yes.
เอ๊ะ ว่ายังไงนะ เอ้ย โอ้ยเสียงภาคหลายตัวเกินลืม อันนี้เสียงภาค ว่ายังไงนะ ไอ้พวกท่านแฟรี่อาวุโสมาแล้วเด้อ ลืมเสียงภาคงงและสำเนียงยังไงเนี่ย อ๋อ การทดสอบของแฟรี่อาวุโสอ่ะทำอะไรท่านครูผู้นี้ไม่ได้หรอก โชคดีจริงๆเลยนี่ ที่แก้ไขได้โดยดีนะ นี่ท่านหัวหน้าหมู่บ้านท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ตอนนี้เนี่ยพวกเราต้องไปป่าเซเลเน่แล้วล่ะ
Oh.
ท่านแฟรี่อาวุโสนะขอให้ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในป่าเซเลเน่น่ะ
Oh.
ป่าเซเลเน่กันเลย ป่าเซเลเน่นี่ เป็นที่ที่เผ่าโดนๆป้วนเปี้ยนอยู่ด้วยนะ
Oh.
บางทีนะ อาจจะพาพวกเด็กๆที่หายตัวไปกลับมาก็ได้
Yes.
เข้าใจแล้ว ข้าจะแนะนำเด็กๆ ที่จะช่วยพาพวกเจ้าไปที่ป่าเซเลเน่ให้
Hello, my name is Glowy.
สวัสดีข้าชื่อโฮรอน
Ah, you must be our guide to the Serene Forest.
อ๋อเจ้า คือ fairy ที่จะนำทางไปยังป่าเซเรเน่ใช่ไหม
Yes,
ใช่แล้ว
Elderberry told me to guide you and make sure not to get lost.
ท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะบอกให้ ข้าช่วยนำทางให้ดีเป็นพิเศษเลยนะ ว้ายน่ารักจังเลยอ่ะ เอาละครับผมนะเราก็ต้องจบ นะเนื้อเรื่องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ นะในเนื้อเรื่องของ Ni no Kuni Cross Worlds เรากำลังจะไปป่าเซเรเน่เพื่อไปแก้ปัญหาตามที่ท่านหัวหน้า fairy อาวุโสบอกนะครับผมนะเพื่อให้ fairy อาวุโสเนี่ย ช่วยนะในการบอกเราว่าท่านมังกรอควาริสนะที่เป็น ผู้ปกปักรักษาโลกแห่งนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับผม นะซึ่งเราตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปป่าเซเรเน่เพื่อทำ quest ซะก่อนในการช่วยเหลือป่าเซเรเน่ให้หลุดพ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น นะกับผม Mao4K Gamer นะผมนะยังไงก็กดติดตามผมได้ช่อง YouTube นี่แหละ นั้นนะผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมกับเกม Ni no Kuni Cross Worlds แห่งนี้ บ๊ายบายครับ